สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เราพามาชมรีวิวสวยๆ จากทางร้าน TUM Auto Shop นะคะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันของ Mu-X 2022 นะคะ สีน้ำตาลนะคะ มาจัดเต็มนะคะด้วยชุดสเกิร์ตรอบคันของชุด Freeform นะคะสำหรับลำนี้นะคะ เป็น Freeform ทั้งลำเลย ก็จะมีสเกิร์ตหน้านะคะ สเกิร์ตข้างกาบประตูนะคะ สเกิร์ตหลังคาดเอวมีไฟนะคะ คิ้วล้อนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์ค่ะ แล้วก็อักษรฝากระโปรงนะคะ กันรอยท้ายค่ะ แล้วก็จะมีคิ้วตรงป้ายทะเบียนนะคะ แต่สำหรับลำนี้นะคะ คิ้วล้อลูกค้ายังไม่ติดนะคะ เอาไปติดตกแต่งเพิ่มเอานะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแต่ละชิ้นกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตหน้านะคะ ของสไตล์ Freeform นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลตามตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดสีบรอนซ์นะคะ แล้วก็มีแผ่นอะคริลิกสีแดงให้ตรงกลางแบบนี้นะคะ เพิ่มลูกเล่นเพิ่มความสวยงามนะคะ ไม่ติดถึงรูเซ็นเซอร์นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ หล่อๆเลย แล้วก็อักษรฝา Redefine นะคะ รับมากับชุดหน้าได้อย่างลงตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ อันนี้จะเป็นสเกิร์ตข้างนะคะ จะเป็นตัวครอบบันไดนะคะ ถ้าของ Freeform นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยกาบประตูข้างนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับกันเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลตัดสีดำนะคะ เพิ่มลูกเล่นเพิ่มดีไซน์นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังของสไตล์ Freeform นะคะ ก็จะเป็นท่อคู่แบบนี้นะคะ มีคำว่า Redefine ให้ตรงนี้นะคะ รับกันเลยนะคะ แต่ก็ไม่ทิ้งคำว่า Freeform นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของงานนะคะ ของแบรนด์สวยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกันรอยท้ายนะคะ มีคำว่า Mu-X นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นคิ้วขอบป้ายทะเบียนนะคะ สีดำเงานะคะดุๆเลย จุดไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นคาดเอวมีไฟนะคะ ติดพร้อมไฟหรี่นะคะ มีคำว่า Mu-X Sport ให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รับกันเลยนะคะ แล้วก็จบท้ายด้วยสปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์จะเป็นสีดำเงานะคะ รับกันเลยนะคะ ส่วนด้านท้ายนี่จะดูสวยลงตัวเลยค่ะ นี่ หล่อเลยนะคะสำหรับลำนี้ค่ะ Freeform นะคะ งานนะคะ เกรดงานพลาสติกนะคะ เป็นงานพลาสติก ABS นะคะ คุณภาพมาตรฐานโรงงานเลยนะคะ งานสีก็เป็นสีระบบ 2K นะคะ ติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพนะคะ ใช้กาว 3M แท้ ยางรองสเกิร์ตแท้ในการติดตั้งนะคะ เราไม่ยิงซิลิโคนนะคะ เราไม่เจาะตัวถังรถนะคะ เราจะมีตำแหน่งยึดเจาะอย่างได้อย่างแบบไม่ต้องกลัวเลยนะคะ นี่ตำแหน่งยึดของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ยึดกับตัวกันชนหน้านะคะ ข้างหลังก็ยึดกับกันชนหลังนะคะ ใช้น็อตเดิม สวยๆ ลงตัวเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกับทางร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม 14 นะคะ ติดถนนใหญ่เลย เบอร์โทรศัพท์ 0838947603 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ ฝากผลงานของทางร้าน TUM Auto Shop ไว้เป็นแนวทางในการแต่งรถด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณลูกค้าจากชัยภูมินะคะลำนี้ สวัสดีค่ะ